ที่เราฝึก สมาธิเนี่ยแล้วเราเข้าถึงความว่างเนี่ยเราก็จะได้พบว่าจริงๆแล้ว ชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไร อันนี้คือเรื่องจริง เรื่องจริงก็คือว่าเมื่อเราเข้าถึงความเป็นจิตวิญญาณแล้วอะความเป็นจิตวิญญาณโดยธรรมชาติเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อรับ แต่เขามาเพื่อให้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าถึงความรู้สึกตรงนี้จริงๆแล้วอะความสุขของเราเนี่ยมันจะเป็นการให้และเป็นการแบ่งปันเป็นการที่เนี่ย ทำไมผมถึงมาเปิดกลุ่ม ทำไมผมถึงมา ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ช่วยเหลือทุกคนอะไรเงี้ยโดยที่เราก็ไม่ได้เก็บเงินทำไมถึงอัดคลิป ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราดูตามปกติก็มันก็ดูเหนื่อยถูกไหมมันก็ดูเหนื่อยดูแบบเสียเวลาชีวิตดูต้องใช้ เวลาอะไรต่างๆแถมยัง ไม่ได้เอาอะไรไม่ได้เอาของอะไรมาขายด้วยถูกไหม มันก็ดูแล้วมันก็ค้านกับทางโลกสุดๆอ่ะ มันดูไม่ make sense ที่จะทำแต่ว่า ทำไมผมถึงทำถูกไหม ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่พี่รัก พูดนั่นแหละก็คือว่าในความเป็นจริงแล้วเวลาเราเข้าถึงความรู้สึกเราเนี่ยเราจะได้พบกับความสุขจริงๆแล้วไง เราได้พบความสุขที่เป็นของจริงแล้ว พอเราทำไปทำมาทำมาทำไปปุ๊บเรามีความสุขอะ ความสุขที่ เราไม่สามารถที่จะ เอาเงินไปซื้อได้ ไม่สามารถที่จะไปหาข้างนอกได้ไม่สามารถไปที่จะไปหาจากไหนหรือไปขอจากใครได้อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ ดีมากๆนั่นแหละ พอเราได้สัมผัสตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ถึงเข้าใจไงว่าอ๋อโอเค สิ่งที่เรารู้สึกณตอนเนี้ยคือมันเป็นความรู้สึกของต้นกำเนิดเราก็คือจิตวิญญาณของเราที่เขามีความรักความเมตตาให้กับเราเสมอมา และเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเป็นไปเขาเรียกว่าอะไร กลับไปอยู่กับเขาถูกไหมกลับไปอยู่กับเขาในร่างเดิมเนี่ยแหละคือ รู้สึกถึง ความรู้สึกเปลี่ยนไป mindset เปลี่ยนไป วิธีที่เรารู้สึกต่างๆมันเปลี่ยนไป พอเรารู้จักแล้วอ่ะ มัน ก็ยากแล้วคือเหมือนกับว่าพอคนเรารู้สึกในระดับที่มันสูงขึ้นอ่ะ มันก็ยากแล้วที่เราจะไป หาความสุขในระดับที่มันต่ำลงถูกไหมเราก็จะไม่แบบ ไปขวนขวายหาอะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่สุขที่แท้จริง เนี่ยแหละก็คือเป็นคำอธิบายที่ว่าพอเข้าถึงปุ๊บ เราไม่รู้สึกแบบอยากได้อะไรเลยถูกต้องแล้วเพราะว่าเราละอัตตาไปแล้วไงณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยความเป็นตัวตนภายนอกความคิด อัตตาความคิดอยากได้อยากมีความโลภ ความรู้สึกที่เราต้องการจะรับอะไรสักอย่างเนี่ยมันหมดไป มันจะเหลือแต่ความรู้สึกที่อยากให้ ถ้าเรามองดีๆก็จะเป็นความรู้สึกแบบ เรา เราอยากจะช่วยคนนั้นคนนี้อยากจะอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อว่าพี่รักอาจจะยังเพิ่งเกิดขึ้นและอาจจะยังไม่จริงๆอะมีแล้วนะมีอยู่ที่ตัวแล้วนะแต่แค่ยังไม่รู้ คือเหมือนกับว่า เหมือนคนเคยเจอปิติไหมคือบางคนน่ะเจอปิติแล้วนะแต่ยังไม่รู้ว่ามันคือปิติ ก็คือแบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ยยังไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเสียจนเรารู้จักเขาอะไรเงี้ย แต่อย่างถ้าผมนั่งเงี้ยผมก็จะรู้แล้วอ๋อโอเคตอนนี้อาการมาแล้วความรู้สึกมาแล้วปิติ เราก็จะรู้สึกแล้วว่าณโมเมนต์นี้เรารู้สึก แบบนั้นแบบนี้นะเราอยู่ในความรู้สึกที่มันเป็นขั้วของจิตวิญญาณแล้วนะอะไรเงี้ย เราก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้น ก็เป็น คำตอบของคำถามนะที่พี่รักถามดังนั้น ที่พี่เล็กพูดอ่ะ ก็ถูกเหมือนกันก็คือว่าแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยเราไม่ได้เป็นพระ เราไม่ได้เป็นนักบวช เราใช้ชีวิตอยู่ทางโลกอยู่ แล้วเราก็คงจะไม่ได้แบบบวชไม่สึกในชาตินี้ด้วยถูกไหม ดังนั้น มันต้องเดินทางสายกลางอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เรานั่งสมาธิแล้วโอเคปุ๊บเราจะทิ้งครอบครัว เราจะแบบหนีจากทุกอย่างลาออกจากงานแล้วไปบวชไม่สึกเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูว่าหน้าที่ที่เรารับผิดชอบอยู่ในชีวิตเนี่ย ในชาติเนี้ยณตอนเนี้ยมีอะไรบ้างเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วย เหมือนที่ใครบอกว่า ถึงเวลา ถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเอาแต่สมาธิมาเป็นตัวตั้งหลายๆคนนะผมก็เคยที่จะแนะนำไปแหละบางคนนั่งสมาธิอยู่ ก็มี คนในครอบครัว มาขัดบ้าง มาเป็นอุปสรรคบ้างมาอะไรบ้างแล้วก็ไปด่าเขาไปว่าเขาไปโวยวายเขาเขาไม่ได้ผิดอะไรอ่ะถูกไหม ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องบริหารชีวิตของเราให้ดีอย่าเอาสมาธิไปทำร้ายคนรอบข้าง นะ เหมือนอะไรอ่ะเหมือนวันนี้เราทำขายตรงอ่ะง่ายๆเลยคนเราก็จะตัดสินว่าเหมือนนั่งสมาธิอ่ะนั่งสมาธิคนไม่เข้าใจก็จะมองไม่ดีเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาสิ่งที่เขาอคติกับสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ไปทำร้ายเขา ก็แยกแยะแบ่งแยก จัดสรรเวลาให้ดีทำให้ทุกอย่างออกมาดีอ่ะ แล้วสุดท้ายจะไม่มีปัญหาถามว่าสมาธิสำคัญไหมสำคัญ ถามว่าครอบครัวสำคัญไหมก็สำคัญ งานสำคัญไหมก็สำคัญ สำคัญทุกเรื่องอ่ะร่างกายสุขภาพสำคัญหมด อย่าให้อะไรสักอย่างหนึ่งสำคัญกว่าสิ่งอื่นๆเพราะนั้นเท่ากับว่าเรากำลังจะให้ความสำคัญสิ่งอื่นๆลดลงและชีวิตเราก็จะ ไม่สมดุลอ่ะพอไม่สมดุลมันก็จะเหมือนเอียงข้างหนึ่งอ่ะ ก็จะไปไม่สุด ดังนั้นชีวิตที่ดีก็คือเราก็ต้องให้ความสำคัญทุกอย่างอย่างเท่าเทียมแบ่งเวลามาวันไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่เป็นไรก็ไปหาเวลาฝึกเอา เราจะได้ รู้จักการ บริหารแล้วก็ออกแบบชีวิตที่ดีก็ยิ่งสนุกเข้าไปอีกถูกไหม พอเราใช้ชีวิตอยู่ทางโลกเนี่ย สิ่งที่เราบอกว่าแล้วเราจะเอาจิตของเราไปทำงานยังไงถูกไหม พอเราใช้ชีวิตทางโลกเนี่ยเวลาเราฝึกเนี่ยเราฝึกกำลังเราฝึกจิตให้ละเอียดฝึกการอยู่กับปัจจุบันถูกไหม พอเราได้กำลังตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตทางโลกอ่ะ พอเราใช้ชีวิตทางโลกเนี่ยเรายังต้องมีความต้องการอยู่ถูกไหม เราจะแบบว่ามาถึงละปล่อยทุกอย่างไม่เอาอะไรเลยเงินก็ไม่เอาเราจะกินอะไรอ่ะถูกไหมเราจะไปลำบากคนอื่นเขาหรอเราจะไปขอข้าวเขากินเหรอถูกไหมเพราะฉะนั้นเราทำแบบนั้นไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยความที่เรา ต้องการตรงเนี้ยให้เรามองว่าเรามาเพื่อให้มากกว่า การที่ให้ตัวเองเนี่ย ก็ถือเป็นการให้อย่างหนึ่งนะ เราจะไม่ได้มองว่าเราแบบไปรับมาแต่เรามองว่าสิ่งเหล่าเนี้ยเราให้ตัวเอง เรากินอาหารดีๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข อ่ะเราเปลี่ยนมุมมองนิดนึงความรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วนะจากเดิมจะไปอยากกินนั่นกินนี่ถูกไหม เราเปลี่ยนใหม่เป็นเราให้รางวัลกับตัวเอง อ่ะความรู้สึกไม่เหมือนเดิมละเราจะรู้สึกแบบโอเคเราดูแลตัวเองให้ดีเรารักตัวเองเราก็จะมีความสุขมากขึ้นก็ใช้ชีวิตอยู่เพื่อการให้มากกว่าเดิมนะและจิตก็จะยกระดับขึ้นไปละเอียดขึ้นกว่าเดิม